กลับกันไหมครับ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาใหม่
โอ้ย บอสกลับก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมกะว่า จะอยู่เป็นเพื่อนไอ้ทูบมันนะ
แล้วคุณจะอยู่ยังไงอ่ะข้างในมันอยู่ไม่ได้นะ
อืมก็ นอนตรงนี้แหละครับบอส เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เช้าแล้ว ผมไม่อยากให้มันมองมาแล้วไม่เจอใครอะครับบอส อย่างน้อยให้มันเป็นผม มันก็น่าจะอุ่นใจขึ้นอะ เออบอส พรุ่งนี้ผมขอลางานนะ เดี๋ยวถ้าพี่แจ็คถามอะก็บอกว่า ผมไม่สบายนะ
เอ้าแล้วทำไมคุณไม่บอกพวกพี่ๆคุณล่ะ
ผมไม่อยากให้วุ่นวายอะครับบอส อีกอย่าง ไอ้ทูบก็คงไม่อยากให้ใครรู้ว่ามันติดคุกอะ ถึงมันจะไม่ผิดก็เหอะ แต่ผมว่าเรื่องพวกเนี้ย คนยิ่งรู้น้อยยิ่งดีไม่ใช่เหรอครับบอส
ครับ ฮัลโหลครับคุณอ๋อย ผมขอโทษที่โทรมาตอนกลางคืนนะครับ ประชุมพรุ่งนี้ผมคงไม่ได้เข้าแล้วแหละ พอดีผมมีปัญหาที่โรงแรมนิดหน่อยนะ แล้วก็ออฟฟิศก็คงไม่ได้เข้าด้วยนะครับโอเคครับ
เฮ้ย นี่บอสทำอะไรเนี่ย
คุณไม่เข้าใจเหรอ ก็อยู่เป็นเพื่อนคุณไง
เอ้า นั่งตากยุงทั้งคืนอ่ะ มันไม่ตลกนะบอส
ผมขำตอนไหนอ่ะอืม
ยังจะมีเวลามาเล่นมุกอีก กลับไปก่อนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา
อืม ไม่เอาอ่ะ แป๊บเดียวก็เช้าแล้วไม่ใช่เหรออืม
รู้ แต่มันลำบากนะบอส
คุณอยู่ได้ผมก็อยู่ได้
ดื้อจังวะ เจ้านายบริษัทเนี่ยฮะ
ดื้อให้กับบางคนเท่านั้นแหละครับ
แล้วทำไมคนที่โชคร้ายคนนั้นอะ ต้องเป็นผมด้วยอะฮะ
สงสัยเป็นพรหมลิขิตมั้ง
ผมที่ เขียนมาเวลคัมอะนะ
มุกนี้คุณเล่นไปแล้วอ่ะ มีมุกอื่นอีกปะ
ทดสอบความจำเฉยๆหรอก นึกว่าแก่แล้วสมองจะไม่ดี
ถึงเราจะอายุห่างกันไม่กี่ปีนะครับ แต่เลิกเล่นมุกแบบนี้เถอะมันอ่อนวัยนะ
แต่บอสหน้านำไปแล้วอะดิ
เช
โอ้ยล้อเล่นน่ะ ทำเป็นเข้มไปได้
อืม เรามาหาอะไรเล่นฆ่าเวลากันไหม
เช่น
เช่นเกมสารภาพความจริง เห็นคุณบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกผมเหรอ
ค่ะ
ว่ามาครับ
คือหลักฐานแฉคุณไทม์ จริงๆแล้วอิงเป็นคนทำเองค่ะ น้องเชบังเอิญมาเห็นอีเมลของอิง แล้วน้องก็ยอมรับผิดแทนอิง อิงจะมาสารภาพกับบอส แต่น้องเชก็ห้ามไว้ บอกว่าให้บอสเข้าใจแบบนี้ไปดีแล้ว
เขาพูดแบบนั้นเหรอครับ
ค่ะ แต่อิงไม่สบายใจเลยที่เรื่องมันเป็นแบบนี้ อิงไม่อยากให้คนมองว่าน้องเชเป็นคนผิด โดยเฉพาะบอส
ขอบคุณนะครับที่ยอมบอกผมอะ
บอสจะไล่อิงออกหรือหักเงินเดือนอิงก็ได้นะคะ อิงสำนึกผิดจริงๆ
ผมไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเชมีเหตุผลอะไรบ้างอะที่ตัดสินใจทำแบบนี้ แต่หนึ่งในนั้นนะเขาอยากปกป้องคุณนะ
แต่บอสคะ
ผมไม่มีทางทำลายความตั้งใจของเขาหรอกนะครับ คุณสบายใจได้ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ยอมบอกความจริงให้ผมฟัง
เชี่ย นี่บอสรู้หมดเลยเหรอ
ครับ
แล้วไอ้เมื่อคืนที่บอกไทม์สำคัญอย่างงู้นอย่างนี้คืออะไรอะ
ผมแค่อยากได้ยินความจริงจากคุณอะ
ฝันเถอะ
ผมแค่อยากให้คุณสารภาพความจริงกับผม แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าคุณน่ะจะโกหกไปถึงเมื่อไหร่
โคตรร้าย
อืม แล้วคุณมีอะไรที่จะสารภาพผมอีกไหมหืม
ผมเคยทำกาแฟบอสหกอะแล้วก็เอากาแฟแบบซองแบบ three in one ให้บอสกินนะโคตรอร่อยเลยป่ะ
อืม ตัวแสบ
ง่วงแล้วอะบอสถ้านอนตรงเนี้ยตำรวจจะเหยียบป่ะ
ฉันคงจะโชคดีกว่าใคร